สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สารัช สุนทรโยธินนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อครับ โอกาสการเป็นโรคเบาหวานมันมีหลายปัจจัยครับ ทั้งในเรื่องของที่มีประวัติครอบครัว แล้วก็การเป็นบัตรตัว คราวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยอันไหนมันรุนแรงกว่ากัน ถ้าเกิดคนนั้นมีประวัติครอบครัวที่รุนแรง โอกาสที่จะเป็นเบาหวานก็จะสูงพอสมควร คนที่เป็นเบาหวานนานๆเนี่ยไม่ว่าจะอายุมากหรืออายุน้อยก็ตาม โอกาสที่มีกระดูกพรุนแล้วก็กระดูกหักเนี่ยเป็นไปได้สูง การออกกำลังกายที่เพิ่มให้ balance ดีขึ้นหรือความสมดุลดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้หกล้มยากขึ้น การออกกำลังกายของคนเป็นเบาหวานฮะจริงแล้วมันมีอยู่ด้วยกัน 4 อย่าง อันแรกก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio หรือแอโรบิก อันที่ 2 คือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เช่นการยกน้ำหนัก อันที่ 3 เป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย เช่นโยคะ อันที่ 4 ก็คือว่าเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มสมดุลของร่างกายไม่ให้หกล้มง่าย การยืดหยุ่นของข้อต่างๆทำให้มีโอกาสหกล้ม ยากขึ้นนะครับ เราต้องออกกำลังกายไม่ให้หนักเกินไปสำหรับสภาพร่างกายคนนั้นๆครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเกินความสามารถของคนคนนั้น เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ยจะต้องทำด้วยความระมัดระวัง เมื่อเหนื่อยต้องหยุด นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเมื่อไหร่เราล้มขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะต้องหยุดยาวหรือว่าอาจต้องผ่าตัดต้องคอยระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยครับ ครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2565 นะครับ หมอก็อวยพรให้ผู้ป่วยเบาหวานทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่ดีนะครับ ระหว่างที่เราฉลองปีใหม่ก็อย่าทานมากเกินไปนะครับ อย่าทานหวานเกินไป หรือทานแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ